พิชัย ย้ำชัดจัดสรรงบประมาณโดยคำนึงถึงสถานะการคลัง โปร่งใสเป็นธรรมสุจริตตอบโจทย์ประชาชนค่ะ ฟังหน่อยกุ๊กกิ๊กอยากเล่าค่ะ วันนี้รองนายกพิชัยนะคะ ตอบแบบละเอียดค่ะในงบประมาณปี 2569 ค่ะ ว่ามีการใช้ทุกบาทอย่างมีเหตุผล ถ้าอยากรู้ว่างบประมาณปี 2569 ทางรัฐบาลเขามีการจัดสรรยังไงให้ตรงใจของประชาชน มาค่ะกุ๊กกิ๊กจะเล่าให้ฟังค่ะ โดยนายพิชัย ชุณหวชิร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญค่ะ ได้ชี้แจงว่าได้มีการปรับลดงบรวมกว่า 8,920 ล้านบาทค่ะ โดยพิจารณาจากภารกิจสำคัญของประเทศนะคะ รวมถึงความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ และเป้าหมายพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ และยังมีการคำนึงถึงสถานะการคลังและเสถียรภาพของประเทศเป็นหลัก ที่สำคัญนะคะคือให้การจัดสรรงบตรงตามความต้องการของประชาชน ภายใต้หลักธรรมาภิบาล สุจริต โปร่งใส และเป็นธรรมค่ะ พร้อมกันนี้นะคะ ได้มีการเพิ่มงบกลางสำหรับกรณีฉุกเฉินและจำเป็นเร่งด่วน และยังเน้นให้แต่ละจังหวัดใช้เงินตามบริบทของพื้นที่ โดยให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ สรุปก็คือว่างบประมาณปี 2569 รองนายกพิชัยย้ำชัดเลยนะคะว่าโปร่งใสตรงเป้าและไม่กระทบกับการคลังอย่างแน่นอนค่ะ
ผมขอเรียนสรุปสาระสำคัญของผลการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ต่อที่ประชุมดังนี้ คณะกรรมาธิการวิสามัญได้เริ่มพิจารณาร่างพระราชบัญญัติตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายน 2568 จนแล้วเสร็จในวันที่ 6 สิงหาคม 2568 โดยได้ร่วมกันพิจารณารายละเอียดงบประมาณของหน่วยรับงบประมาณรวม 2,985 หน่วยรับงบประมาณ ซึ่งคณะกรรมาธิการวิสามัญได้ให้ความสำคัญกับการดำเนินภารกิจเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายและแผนระดับชาติว่าด้วยความมั่นคงแห่งชาติ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน รวมทั้งแผนปฏิบัติราชการของกระทรวง โดยพิจารณาตามความจำเป็นและภารกิจของหน่วยรับงบประมาณ และแผนพัฒนาพื้นที่ตามความต้องการของประชาชน ตลอดจนคำนึงถึงฐานะการคลังเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของประเทศ รวมทั้งให้ความสำคัญกับการขับเคลื่อนหน่วยรับงบประมาณ ภายใต้หลักธรรมาภิบาล สุจริต โปร่งใส และเป็นธรรม เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชน